Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องดราม่าหนึ่งที่ผมเห็นอยู่ใน Twitter แล้วก็เป็นดราม่าดังเลยล่ะเพราะว่า เห็นขึ้นอันดับหนึ่งอยู่นะฮะก็เป็นเรื่อง ผมสรุปคร่าวๆคือว่าเป็นเรื่องเหมือนกับคล้ายๆกับ มีพนักงานที่ไม่พอใจว่าเฮ้ยทำไมเจ้าของเรียกว่าเจ้าของบริษัทแล้วกันนะรายได้เยอะนะฮะ ก็เลยเหมือนกับมีการแบบประท้วงขึ้นมาแล้วก็ไม่พอใจเงินเดือนตัวเองแล้วก็มีการลักขโมยอะไรคือไปกันใหญ่เลยเนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าไม่พอใจแล้วกันว่าเฮ้ยทำไมเงินเดือนรายได้เจ้าของเยอะทำไมถึงไม่แบ่งให้กับพนักงาน ด้วยเยอะเยอะเนี่ยอัตราส่วนที่เท่ากันอะไรทำนองนี้นะครับซึ่ง เรื่องนี้น่าสนใจในหลายมุมนะผมคิดว่าเรามาชวนคุยกันได้ผมเองเนี่ยในฐานะที่ ก็เป็นเจ้าของกิจการด้วยนะครับ จริงๆผมเป็นหลายโรมานะในชีวิตนี้เป็นทั้งเจ้าของกิจการด้วยเป็น เจ้าของกิจการที่ผมถือหุ้น 100% ด้วยอ่ะอย่างนี้ต้องถึงพูดงี้เป็นเจ้าของกิจการที่ผมร่วมถือหุ้นกับคนอื่นด้วยเพื่อนๆด้วยนะครับเป็น ผู้ถือหุ้นใหญ่และเป็นลูกจ้างด้วยก็มีนึกออกไหมคือแบบว่าผมไม่ได้ถือหุ้นทั้งหมดแต่ว่าโอเคผมถือหุ้นเยอะแล้วก็เป็นลูกจ้างด้วยรับเงินเดือนด้วยนะฮะ เป็นคณะกรรมการบริษัทนะฮะไม่ได้ถือหุ้นนะครับแต่ว่าเป็นคณะกรรมการบริษัทก็ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นลูกจ้างเฉยๆของบริษัทขนาดใหญ่มากเนี่ยผมก็เป็นด้วยนะฮะแล้วก็มี คล้ายๆกับเป็นธุรกิจที่เป็นส่วนแบ่งรายได้ยกตัวอย่างเช่นเขียนหนังสือแบบนี้เนาะเขียนหนังสือเนี่ยก็ เราก็ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะจากหนังสือที่เขาพิมพ์อะไรแบบนี้นะ จะเล่าให้ฟังถึงหลายแง่มุมแล้วกันนี่คือผมพยายามจะมองจากจุดกลางๆด้วยกันนะครับ เวลาเราเห็นบริษัทเนี่ยผมเคยทำงานบริษัทที่ใหญ่มากแบบ global company เนาะรายได้มโหฬารเนี่ยนะฮะ ถามว่าเรารู้สึกว่าเงินเดือนเราน้อยไหมเมื่อเทียบกับเพราะว่าบริษัทเขารายได้เยอะเหลือเกินนะฮะ แล้วก็กำไรเยอะด้วยเนี่ยนะฮะ เราก็รู้สึกว่าถ้าปีไหนผลงานเราดีเนี่ยเราจะไปได้ที่โบนัสเยอะเงินเดือนเนี่ยผมเข้าใจว่า เขาจำเป็นจะต้อง เหมือนกับ คือมันมีความเสี่ยงอะถ้าเกิดว่าเราจ่ายคือเงินเดือนมันตามความสามารถว่างั้นเถอะคือมันก็มีคนที่อายุเท่าผมแล้วก็เงินเดือนเยอะกว่าผมเป็นเท่าตัวก็มีนะฮะ แล้วถามว่าแล้วทำไมเขาถึงได้ก็เขาก็มีความสามารถเยอะกว่าผมจริงๆอันนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะเพราะนี่ผมคิดว่าเงินเดือนเนี่ยมันก็คือตามความสามารถของเรา นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าองค์กรไหนกดเงินเดือนพนักงานมากจนเกินไปในที่สุดพนักงานก็จะลาออกเพราะว่าก็จะมีที่อื่นมา offer เงินให้มากกว่าเราก็เคยเห็นเหตุการณ์แบบนั้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า อยากจะเพิ่มเงินเดือนต้องทำยังไงนะฮะก็คือต้องเพิ่มความสามารถ แล้วถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วมันแฟร์กับบริษัทสมมติบริษัทรายได้เยอะทำไมเรารู้สึกว่าเงินเดือนเราน้อยเมื่อเทียบกับรายได้บริษัทเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องกลับมามองมุมของ จะใช้คำว่าเจ้าของก็ได้นะหรือว่าจะใช้คำว่า ผู้ถือหุ้นก็ได้นะครับ เวลาบริษัท รายได้เยอะอันดับแรกนะรายได้เยอะเนี่ยนะครับไม่ได้แปลว่ากำไรเยอะนะนี่ต้องเข้าใจก่อนนะฮะกำไรกับรายได้เป็นคนละเรื่องกันนะครับรายได้เยอะอาจจะไม่กำไรก็ได้นะฮะถ้าปีนั้นค่าใช้จ่ายเยอะช่วงเช่นช่วงโควิดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะรายได้เยอะ ก็จริงแต่ว่าไม่มีกำไรนะฮะอันนี้ก็เป็นกรณีหนึ่งนะครับกรณีนี้ก็พอเข้าใจได้นะว่าทำไมเขาจะจ่ายเงินเราได้ไม่เยอะ กรณีมีรายได้เยอะแล้วก็มีกำไรด้วยนะครับ ทีนี้เวลารายได้เยอะแล้วมีกำไรเนี่ยต้องพูดแบบนี้ว่า มันมีความเสี่ยง นะฮะเราอาจจะเห็นปีเดียวหรือว่า ไตรมาสหนึ่งรู้สึกว่าโอ้โหทำไมแบบกำไรเยอะขนาดนี้เนี่ยมันต้องดูว่าหนึ่งกำไรมาจากอะไรนะครับ แล้วความเสี่ยงมันแค่ไหนนะมันมีหลากหลายประเด็นมาก คนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยอาจจะมีกำไรเยอะในปีนั้นก็จริงนะครับธุรกิจปีนั้นอาจจะดีแต่อย่าลืมว่า วันที่เขาขาดทุนอะนะฮะ เงินเดือนเขาต้องจ่ายเท่าเดิมเนาะเขาไม่ได้มาลดเงินเดือนเราตามขาดทุนสมมุติเดือนนี้ขาดทุนเอาเงินเดือนไปครึ่งนึงเดือนนี้กำไรเอาเงินเดือนเยอะหน่อยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอันนั้นมันจะเป็นลักษณะของผู้ถือหุ้นมากกว่านะครับแต่ผู้ถือหุ้นก็ไม่ได้แบ่งกันนี่ผู้ถือหุ้นก็แบ่งส่วนใหญ่ก็เป็นปีนะก็คือแบ่งตามปันผลนะฮะผู้ถือหุ้นสมมุติว่าผมซื้อหุ้นบริษัทนี้ไป1ล้านบาทถ้าบริษัทไม่กำไรนะอันนี้ผมเทความเสี่ยงเต็มๆก็คือไม่ได้ปันผล มูลค่าของหุ้นอาจจะลดลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีแต่ขาลบอย่างเดียวเนาะถ้าไม่ได้กำไรใช่ไหมถ้ากำไรนะครับเขาจ่ายโบนัสพนักงานจ่ายทุกอย่างเสร็จแล้วเขาถึงจะมาจ่ายปันผลนะจ่ายภาษีก่อนด้วยนะฮะแล้วเขาถึงจะมาจ่ายปันผลนะครับก็เป็นขาบวกไป ถ้าสมมติว่ามูลค่าบริษัทมันเพิ่มขึ้นธุรกิจเขาทำแล้วมันเกิดดังเกิดโตขึ้นมาก็เป็นขาบวกไปแต่มันก็มีขาลบ ธุรกิจเจ๊งก็คือสูญเงินเลย1ล้านบาทนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าความเสี่ยงของผู้ถือหุ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราลองนึกถึงภาพเราอะเราเอาเงินไปลงเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้บวกหรือเป็นได้ลบเนี่ยนะฮะมันก็ต้องตอบแทนสมน้ำสมเนื้อถูกไหมไม่งั้นก็ไม่มีใครอยากเอาเงินมาลงถูกไหมเหมือนกับเราไปซื้อหุ้นนะครับ แต่เวลาทำงานมันไม่เหมือนกันเนาะทำงานเนี่ยเราแบบสมมติปีนี้บริษัทขาดทุนเราก็อาจจะไม่ได้โบนัสแต่ว่า เงินเดือนเราก็ได้ปกติสวัสดิการเราก็ได้ปกตินอกจากมีการตกลงกันว่าจะขอลดนู่นลดนี่อย่างในช่วงโควิดที่มันผิดปกติแต่ในยุคธรรมดานะฮะบริษัทมันก็มีกำไรมีขาดทุนนะครับ มันก็นี่แหละฮะก็ความเสี่ยงมันน้อยกว่านะครับก็มองมุมนี้เราก็จะก็เข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับแต่ก็เข้าใจอีกอะว่าเฮ้ยโครงสร้างเงินเดือนของประเทศไทยเนี่ยมันก็อาจจะถือว่าไม่ค่อยสอดคล้องกับค่าครองชีพเท่าไหร่ถ้าถามผมนะ แต่อย่าลืมนะครับว่า บริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ดีแล้วแบบอยากจะเพิ่มเงินเดือนสัก3เท่าให้ทุกคนเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าเงินเดือนเป็นต้นทุน fixed cost ที่เยอะมากของบริษัทเนี่ยนะครับเป็น fixed cost ที่เยอะมากคำถามคือถ้าอยากให้เงินเดือนของทุกคนเพิ่มขึ้นเนี่ยต้องทำยังไงนะฮะ ถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินนะคือเศรษฐกิจไทยต้องใหญ่ขึ้น GDP ต่อหัวใหญ่เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่สมมติ GDP ต่อหัวเราเพิ่มขึ้น1เท่าตัวเนี่ยรับประกันเงินเดือนเดี๋ยวขึ้นหมดทุกคนแน่นอนนะฮะ แล้วจะไปอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยมันก็โอ้โหก็ต้องลากกันไปยาวพูดถึงเรื่องรัฐบาลเรื่องอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะนั้นมันไม่ใช่แค่ปัจเจกองค์กรนะมันเป็นภาพที่ใหญ่กว่านั้น นะครับ ทีนี้มันจะหาสมดุลได้ยังไงในเรื่องนี้อ่ะมันจะหาสมดุลได้ยังไงผมยกเคสกรณีของ บริษัททั่วๆไปปีไหนกำไรจ่ายโบนัสอันนั้นผมคิดว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจเรื่องนั้นอยู่แล้วเนี่ยแต่ผมยกเคสอันหนึ่งที่ผมใช้ที่ Mission to the Moon ซึ่งมันก็อาจจะเป็นบริษัทที่ sizing ค่อนข้างเล็กก็เลยใช้ได้เนี่ยนะครับ sizing ใหญ่กว่านี้อาจจะใช้ไม่ได้นะบอกก่อน คือพอขายถึงจุดหนึ่งอะยอดขายทั้งหมดเลยนะรวมทั้งบริษัทเลยเนี่ยใครจะไม่รู้ว่าใครขายอะไรบ้างเนี่ยนะฮะได้เท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยถึงจุดหนึ่งปุ๊บเรามีคอมมิชชั่นให้ทุกคนทุกคนนี่คือทุกคนเลยนะหมายถึงว่า คุณจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามคุณจะเป็น sound engineer คุณจะเป็น AE ไปขายของคุณจะเป็น กราฟิกอะไรคือได้คอมมิชชั่นหมดทุกคนนะครับก็เนี่ยก็คือลักษณะของการแบ่งกำไรรูปแบบหนึ่ง นะครับอันนี้ไม่นับถึงวิธีการที่หลายบริษัทก็อาจจะมีวิธีการแบ่งกำไรแบบรูปแบบอื่นเนี่ยผมคิดว่ามันก็ดีในแง่มุมที่ว่ามันทำให้คนเหมือนกับ มีส่วนร่วมอะนะครับมันอาจจะไม่ใช่เงินเยอะแยะอะไรหรอกนะแต่ว่ามันก็ทำให้คนมีส่วนร่วมแล้วก็เหมือนกับ อาจจะอินกับเป้าหมายของบริษัทมากขึ้นรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันเอฟเฟกต์นะครับกลับมาที่มุมของผู้ประกอบการนะอันนี้สำหรับคนที่ ไม่ได้ทำธุรกิจเนี่ยอยากจะเล่ามุมผู้ประกอบการให้ฟังเหมือนกันว่ามันมีแรงกดดันที่คุณนึกไม่ถึงอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเช่น เวลาเราเห็นบริษัทกำไรสมมตินะฮะ ต้องไปดูไส้ในด้วยนะ หนึ่งคือเฮ้ย cash flow ขาดหรือเปล่า หลายคนเนี่ยนะครับผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยต้องขายทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยนะฮะที่ดินขายนู่นขายนี่เพื่อจะเอาเงินมาหมุนให้บริษัทอยู่ได้ นะหลายคืนนอนไม่หลับเงินไม่พอนะฮะพอรู้ว่ายังไงยังไงถึงสิ้นเดือนเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินเดือนลูกน้องต้องจ่ายเจ้าหนี้เงินไม่พอทำไงเอาของตัวเองไปขายนะฮะ เนี่ย มันมีแบบนี้นะฮะมันเป็นธรรมดามากๆเลยนะฮะผม ทุกคนเคยเจอเรื่องเหมือนผมคิดว่าคนที่ทำธุรกิจที่เริ่มต้นมาแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องเอาทองไปขายเอาอะไรไปขายที่ตัวเองมีอยู่ทรัพย์สินต่างๆไปขาย เพื่อจะพยุงธุรกิจไปได้ เรื่องพวกนี้ถามว่าเราเคยเล่าให้ลูกน้องฟังไหมไม่เล่าไม่เคยเล่าผมไม่เคยเล่านะฮะเราก็ไม่คิดจะเล่าด้วยนะฮะ เพราะเรารู้สึกว่ามันหน้าที่ของเราเพราะนี่ก็คือความกดดันรูปแบบนึงอันนี้ไม่ได้มาแชร์หมายถึงว่าเราไม่ได้แชร์ความกดดันนี้ลงไปนะบอกว่าเฮ้ยพี่ต้องขายนู่นขายนี่มาเพื่อจะพยุงบริษัทไว้เปล่าเราไม่ได้พูดอย่างนั้นเราก็ ส่วนใหญ่เราก็เลือกที่จะ ก็กลืนเลือดไปนะครับ ในปีที่กำไรเยอะๆเนี่ยนะ ก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหมันจะแบบ โอ้โหอู้ฟู่อะไรกันขนาดนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็เก็บเงินไปลงทุนต่อครับอันนี้พูดจริงนะฮะคือมันก็ธุรกิจเนี่ย คนที่ทำธุรกิจเนี่ยมันก็อยากจะขยายธุรกิจนะฮะขยายธุรกิจมันก็ใช้เงินนะฮะถ้ามันมีกำไรมาจากปีก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะเราก็เอาเงินนั่นแหละมาเป็นกำไรมาเป็นเงินลงทุนต่อนะคือมันก็ต้องมีใช้เงินขยายธุรกิจต่อไป นะครับ จนถึงจุดหนึ่งอะที่แบบสมมติแบบถึงจุดหนึ่งที่มันโอ้ย sizing ธุรกิจใหญ่จริงเราถึงจะเริ่มเห็นว่า เจ้าของธุรกิจเขาก็จะเริ่มเอาเงินออกมาใช้อะไรตามใจของเขาบ้าง แต่ว่ากว่าถึงจุดนั้นเนี่ยนะฮะเรามักไปเห็นตอนจบไงตอนที่เขาแบบ อูฟูแล้วซื้อรถสปอร์ตแล้วอะไรพวกนี้นั่งเครื่องบิน first class แล้วแต่ว่า ไอ้ระหว่างทางนั้นอะที่เขาสร้างธุรกิจมาบางทีเราก็ไม่ได้ไปรู้กับเขาด้วยนะว่าเขาต้องผ่านไอ้คืนที่นอนไม่หลับต้องไปกราบไหว้ธนาคารขอเงินกู้อะไรเนี่ยขนาดไหนนะฮะ หรือบางคนต้องไปกู้เงินยืมเงินจากคนนู้นคนนี้มาอะไรแบบนี้นะมันก็มีเรื่องราวข้างหลังเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นมองทั้งสองมุมเราก็เข้าใจได้ในมุมนึงเราก็ยอมรับจริงๆว่า เงินเดือนของ ลูกจ้างประเทศไทยเนี่ยก็ควรจะเยอะกว่านี้ นะครับเทียบค่าครองชีพนะผมต้องเทียบกับค่าครองชีพนะฮะแต่อย่างที่บอกฮะมันขึ้น บริษัทเดียวเนี่ยไม่ได้นะฮะขึ้นบริษัทเดียวคุณก็แข่งขันกับคู่แข่งไม่ได้ทันทีเลยเนี่ยนะ มันก็ต้องทำกันทั้งโครงสร้างนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็อยากให้พนักงานเองเนี่ยก็เข้าใจถึงมุมของเจ้าของกิจการด้วยว่า มันไม่ใช่ว่าแบบ อ่ะเปิดบริษัทปุ๊บแล้วทุกอย่างมันจะสบายชิวๆรันไปได้เองโอ้โหมันมีเรื่องราวเบื้องหลัง เยอะแยะมากมายมีเรื่องการเทคความเสี่ยงเยอะมากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยอยากให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายว่ามันมีเรื่องเหมือนกันแต่กรณีที่ผมพูดนี้ไม่ได้พูดถึงเคสที่ดราม่าที่มีขโมยของอะไรพวกนั้นไม่เอานะไอ้พวกนั้นไม่ได้นะคือนั่นเราพูดอยู่บนพื้นฐานที่ ต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ เราอยากเห็นอนาคตของลูกจ้างที่ดีขึ้นนะครับของพนักงานที่ดีขึ้นเราอยากเห็นอนาคตของธุรกิจที่โตขึ้นด้วยทั้งสองอย่างเพราะมันไปด้วยกันทั้งหมดเลยเราก็อยากเห็นทรีทเมนต์ที่แฟร์กันทั้งคู่ นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมพอจะบอกได้คือ อัตราส่วนเงินเดือนของหัวหน้าใหญ่สุดเช่น CEO เนี่ยนะ กับพนักงานที่เป็น entry level เนี่ยไม่ควรจะต่างกันเยอะมาก นะครับในสหรัฐอเมริกามีอีกปัญหาหนึ่งที่เมืองไทยเราไม่ค่อยได้พูดกันเพราะว่าเมืองไทยเราไม่ได้มีปัญหานี้เยอะคือ ที่อเมริกาเนี่ยมันมีผลสำรวจว่าพนักงานที่เป็น entry level เนี่ยนะฮะสมมติเป็นพนักงาน junior เข้ามาใหม่เนี่ยนะ เงินเดือนน้อยกว่า CEO เนี่ย300เท่าขอเน้นอีกทีว่า300เท่านะเยอะมากนะครับซึ่งเมืองไทยเนี่ยยังไม่ถึงขนาดนั้นนะยังไม่ถึงขนาดนั้นคือถ้าสมมติว่าเทียบเมืองไทยเนี่ยเงินเดือน 15,000 300 เท่าคือ 4.5 ล้าน ถามว่ามีบริษัทที่เงินเดือน CEO 4.5 ล้านแล้วมีพนักงาน 15,000 ไหมมีแต่ว่าไม่เยอะนะครับแต่ที่อเมริกาเนี่ยมี ตัวเลขผมจำเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าประมาณนี้300 350 เท่าเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูอีกมิติหนึ่งคือมิตินั้นด้วยนะครับ ก็ลองดูแต่ว่าสำหรับคนที่กลับมาที่เรื่องนี้ทีถ้าคุณอยากจะเพิ่มเงินเดือนนะฮะ คุณต้องเพิ่มความสามารถของคุณความสามารถของคุณเนี่ยไม่ใช่ความสามารถในการทำงานอย่างเดียวนะแต่ว่า ทำยังไงก็ได้ให้คนรู้สึกว่าการที่จะต้องหาคนมา replace คุณเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ คือถ้าสมมติคุณลาออกไปอ่ะ มันจะคือเขาไม่อยากหาคนมา replace คุณเพราะรู้สึกว่างานคุณที่คุณทำเนี่ยมันช่างดีมากเหลือเกินเนี่ยนะฮะจนกระทั่งเขาจะต้องรั้งคุณไว้ แล้วเขาเงินเดือนคุณมันก็จะปรับตามความเป็นจริงข้อนั้นไปเช่น คุณทำงาน 110% เสมอคนที่ทำงาน 110% เสมอเนี่ยจะเข้าข่ายนี้เลยเงินเดือนจะไม่ได้ขึ้นแบบปีหนึ่ง5 5% 10% บางทีขึ้นเป็นเท่าตัวก็มี นะฮะผมเคยขึ้นเงินเดือนให้ลูกน้องเป็นเท่าตัวเลยนะเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยด้วยในเวลาสั้นๆเนี่ยเขาพิสูจน์ตัวเองว่า โหเขาไม่ใช่ทำงาน 110% เขาทำงาน 150% เพราะฉะนั้นก็ต้องขึ้นเงินเดือนให้เขาให้มันสมน้ำสมเนื้อเนี่ย มันก็มาจากพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอบในฐานะที่ผมคิดว่าผมเป็นเกือบทุกโรนะใน ecosystem ของนายจ้างผู้ถือหุ้น นักลงทุน แล้วก็ลูกจ้าง นะผมเคยเป็นมาแล้วทุกโรปัจจุบันนี้ก็เป็นอยู่หลายโรเนี่ยผมคิดว่าผม ก็ได้ไอเดียประมาณนี้นะถูกผิดยังไงขออภัยด้วยไม่ถูกใจท่านไหนยังไงขออภัยด้วยแต่คิดว่าอยากจะแชร์เรื่องนี้ให้กันไว้นะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.